สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้ผมเก็บฝรั่งครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้ครับว่าส่วนเพื่อนๆคนใดเนี่ยมีข้อข้องใจเกี่ยวกับการเก็บฝรั่งบางทีเพื่อนๆก็ถามว่าห่อฝรั่งเสร็จแล้วเนี่ย กี่วันเก็บคะ ห่อฝรั่งลูกไซส์ไหน แล้วดูยังไงฝรั่งถึงจะเก็บได้ฝรั่งฟอไม่ฟอหรือ เก็บฝรั่งแบบไหนให้ลูกค้าติดใจ <laughs> มันก็เป็นปัญหาโลกแตกนะครับ เพราะว่า ส่วนที่ยากที่สุดของการทำฝรั่งคือการเก็บฝรั่งนั่นเอง ผมแรกๆนะผมบอกเลย เก็บลูกฝ่อก็มี เก็บลูกแข็งก็มี คือไม่รู้เนาะ ดูไปก็นับวันมั่งอะไรมั่ง แต่ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการนับวันเนี่ย มันอาจจะใช้ได้นะ แต่สำหรับผมผมไม่นับวัน เพราะว่าอะไร การนับวันเนี่ย บางทีอย่างผมเนี่ยผมทำฝรั่งเพราะผมไม่ได้ทำเป็นดุนเนาะผมห่อตลอดเก็บตลอด เก็บอาทิตย์ละ 2-3 ครั้ง ห่อก็ว่างก็เข้ามาห่อตลอดเก็บตลอด จะนับวันจะเปลี่ยนสีกระดาษห่อ มันก็ยากสำหรับผมนะเพราะผมขี้เกียจเอาอย่างนี้ครับ ผมจะพามาดูว่าเก็บไซส์ไหน วิธีการสังเกตยังไงอ่ะมาดูดีกว่าเดี๋ยวก่อน ผมแกะให้ดูก่อน ของผมเป็นไซส์นี้นะ ผมต้องใช้กล้องหน้าเพราะว่าผมมาคนเดียว ใช้กล้องหลังผมถ่ายมองไม่เห็นเดี๋ยวมั่วอีกแกะให้ไม่รู้อ้าวดูฮะ การห่อของผม นี่ผมห่อ2ทบ เพื่อนๆคนใดดูนะว่ามีแมลงหรือเปล่า ผมมั่นใจของผมนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมห่อฝรั่ง ห่อเวลาเก็บ100 โลเนี่ยเสีย30 โล ไอ้ที่เสียก็คือมันมีแมลงมีเพลี้ยอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้มาแกะให้ดูเลย การห่อของผม ส่วนเพื่อนๆคนใดไม่เคยดูก็ไปลองดูคลิปนะครับว่าห่อฝรั่งให้ผิวขาวสวย ไม่มีเพลี้ยอยู่ข้างในในช่องของผมว่างๆเข้าไปดูเป็นแนวทางได้ครับ เกือบทุกลูกเป็นแบบนี้ จริงๆผมก็ลืมดูก่อนนะ เดี๋ยวแกะมาขี้เหร่ทำไง <laughs> นี่ฮะกล้องโออยู่ฝั่งนี้ นี่เป็นไงครับ ปกติมันจะมีมดมีเพลี้ยอยู่ตรงนี้เยอะมากอ่ะอันนี้ไม่มี อันนี้ดูครับ นี่ผิวขาวสวยของผมเนี่ยไซส์ไม่ใหญ่นะ จะอยู่ประมาณ 4-5 ลูกโล เพราะลูกค้าของผมเนี่ยต้องการไซส์นี้ ส่วนเพื่อนๆคนใดเนี่ย พื้นที่แตกต่างกันต้องการไซส์แตกต่างลองคอมเมนต์มาดูของผมก็เอาไซส์แค่นี้เนี่ย 4-5 ลูกโล การทำไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ไม่ยากครับ ตรงนี้ทำได้หมดแหละ แล้วแต่เราจะทำ ส่วนการเก็บนับวันไหมมาดูดีกว่า จะได้ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนี่ครับ เดี๋ยวผมวางไว้แถวนี้ก่อนปาบเขาให้ มาดูครับ วันนี้ผมจะเก็บฝรั่ง เก็บไม่เยอะครับ ผมเก็บตามออเดอร์ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาไม่มีเวลาห่อมัวแต่เกี่ยวข้าวหลังจากที่น้ำท่วม ช่วงนี้ก็จะเริ่มได้ห่อแล้ว เพราะสวนครึ่งหนึ่งโดนน้ำท่วม ตอนนี้กำลังบำรุงอยู่ เดี๋ยวชูกล้องให้ดูนิดๆนู่น <laughs> เริ่มสวยแล้วครับ อีก2 สัปดาห์ก็ห่อได้แล้วอ่ะมาดูกันครับว่า ผมใช้วิธีไหน อย่างแรกเลยคือผมไม่เคยนับวัน ไม่นับวันเลย ผมจะใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้ประสบการณ์เอา ผมจะดูแบบนี้ ผมจะดูน้ำหนักว่ามันหนักๆเนี่ยดูขั้วมันเนาะงอมลงมาอันนี้ มันก็เห็นอยู่เนาะมันก็เก็บได้แล้วลูกนี้เนี่ย นี่ฮะ แล้ววิธีการเก็บนี้ก็เก็บได้ อันนี้ยังไม่ฝ่อ แล้ววิธีการเก็บนะครับเพื่อนๆอันนี้สำคัญนะถ้าอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าสวนไหนเก็บแบบไหนเนาะแล้วก็ลูกค้าแต่ละสวนนี่ต้องการต่างกันหรือเปล่าเพราะว่า อย่างของผมเนี่ย เขาไม่ค่อยลูกค้าไม่ชอบอันนิ่มนะผมอยู่บุรีรัมย์แต่ลูกค้าผมส่วนใหญ่ไม่ชอบลูกนิ่ม เพราะเขามองว่าลูกนิ่มมันฝ่อเขาชอบแบบกรอบๆดังนั้น ถ้าเราอยากเก็บลูกนิ่มฟูกรอบ ก็เอาลูกฝรั่งไว้ให้นานหน่อยวิธีสังเกตอ่ะเดี๋ยวผมพามาดู ผมอยากอยู่ร่มแต่ไม่รู้ว่ากล้องผมจะชัดหรือเปล่าในร่มเดี๋ยว ขอลองดูหน่อย ถือว่าร่มนั่นเลยนี่สำหรับผมนะเดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับอันนี้ มา ไม่เคยได้กินลูกฝรั่งตัวเองเลยส่วนใหญ่นี่ลูกค้ามากินหมดมาจองมาเอา ปึ้งอันนี้มีเพี้ยนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับแค่นี้เราทำปลอดสาร ฝรั่งผมจะอยู่ไซส์นี้แหละครับ 4-5 ลูกโล แล้ววิธีเช็คนะครับว่าถ้าเกิด ลูกค้าอยากได้แบบฟูๆกดตรงนี้ฮะให้มันนุ่มๆหน่อยเนี่ย ถ้านุ่มๆหน่อยเนี่ยแสดงว่าฝรั่ง ฟูๆคือมันเกือบสำหรับผมผมมองว่ามันจะฝ่อ <laughs> ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มุมมองตรงนี้ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ผมมองอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าของผมผมจะเก็บตอนที่เขายังไม่ฟูคือลูกค้าสามารถเอาไซส์นี้เนี่ย ไปเก็บไว้ได้ ถ้าแช่ตู้เย็นเป็นอาทิตย์เลยนะถ้าไม่แช่ตู้เย็นก็ 4-5 วันก็ยังกินได้ไม่ฝ่อ ยังกรอบอยู่ เพราะผมเก็บไซส์นี้เลยคือเก็บประมาณเนี้ยดูผิว โอ้กล่องผมก็เนาะ ดูนะครับมันจะมีจุดๆนี่ซึ่งจุดๆตรงนี้เนี่ยมันจะห่างๆนิดนึง จุดเขียวขาวมันจะห่างนิดนึงแสดงว่า ลูกนั้นน่ะกำลังอร่อยเลยสำหรับผมนะไอการอร่อยแต่ละคนก็ต่างกันอีก <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกันผมเก็บตอนที่เขาเนื้อยังไม่ฟูเพราะผมมองว่าลูกค้าเอาไปบางทีเขาแช่ตู้เย็นบางทีเขาเอาไปฝากเพื่อนบางทีเขาเก็บไว้กินหลายวันเขาไม่ได้เก็บซื้อไปแล้วกินหมดทันทีเลยสามารถเก็บไว้ได้หลายวันผมมองแบบนี้ครับ ลูกค้าจะได้ คือผมมองว่าเขาไม่กินหมดเลยอ่ะเขาซื้อ3โลร้อยเงี้ยผมขายในสวนนะครับผมขาย3โลร้อยคือเขาซื้อไปเขาก็จะเก็บไว้กินวันหลังกินเป็นสัปดาห์มันก็ยังอยู่ได้ถ้าผมเก็บตอนที่เนื้อฟูหรือว่าเกือบจะฝ่อตอนที่ผลผลิตเนี่ยมันหนักเต็มที่คือสวนเนี่ยได้น้ำหนักเต็มที่ไม่เสียเปรียบใครเลยกำไรสูงสุดของสวนเลยเนี่ยในช่วงที่เก็บน่ะ แต่ลูกค้าเอาไปเก็บไว้ได้ไม่นานมันก็จะฝ่อ ผมเลยมองอีกมุมหนึ่ง อ่ะมาดูครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูขออนุญาตสลับกล้อง ชัดไหมเนาะ ลูกเมื่อกี้นี่แหละผมไม่เก็บลูกอื่นหรอกเสียดายครับไม่ขายส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เก็บอยู่แล้ว มาดูครับว่า มันกรอบแค่ไหนซึ่งความกรอบเนี่ย เฮ้ยผมเจ้าของสวนเนี่ยก็ว่า กรอบอยู่แล้วเจ้าของสวนนี่มา กรอบกรอบหวาน ฟังเสียงความกรอบนะ ผมไม่รู้หรอกเสียงมันได้ยินหรือเปล่าเอาอย่างนี้ครับ พยายามเดินดูแล้วก็ดูที่ลูกของเขาเนี่ย ว่ามันนวลพอเก็บแล้วหรือยังแต่ที่สำคัญเวลาเรามาที่สวนเนี่ย มันจะแลดูลูกฝรั่งที่ห่อเนี่ย แบบเขียวเหลืองๆเลยเขียวๆเนี่ย เราก็คิดว่ามันพอดีแต่พอเก็บไปปุ๊บ มันเขียวปีเลยมันเขียวจ๋าเลยมันไม่เหลืองมันไม่ขาว เจอไหมครับผมเจอดังนั้นผมก็เลยเวลามาเก็บที่สวน คือสีมันจะเขียวเต็มเนาะ และเวลาเราเก็บมันยากผมก็เลยเลือกเก็บตรงที่มันเหลืองเลยมันดูไปเหลืองเลยก็เก็บอ่ะง่ายๆครับผมใช้วิธีนี้ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนได้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ